สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮาสิมา สาธิตวิธีใส่โสมแดงกับ ท่าหนายางพาราค่ะ ส่วนผสมเนาะค่ะ น้ำเฮาใส่ประมาณครึ่งลิตรค่ะ ลูกค้าจะเอาสูตรเข้มข้นเนาะ ใส่หนึ่งฝาเลย ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ทากับหนายาง ส่วนผสมทาหน้ายาง ค่ะเดี๋ยวเราตามไปเบิ่งเลยนะคะ ว่าท่าจังไดเฮ็ดแบบใดค่ะ ขอบคุณค่ะ เราก็มาเบิ่งวิธี ทาหน้ายางเนาะค่ะ คนคนคน ทาหน้ายาง ตรงที่เฮากรีดนี่ค่ะ จะเฮ็ดให้ต้น กรีดง่าย นิ่ม แล้วก็เฮ็ดให้แผลที่ อ่านี่ค่ะมาซูมเบิ่งตัวนี้ค่ะ เนี่ยที่เป็นแผลเนี่ย จะซอยให้มันแห้งเร็วให้มันหุ่มเร็วอะค่ะ น้ำยางก็จะไหลดี ซอยให้ใบมันเขียว ต้นก็จะให้ผลผลิตเท่าได้ดีค่ะ โสมแดงนี่ ซอยได้หลายอย่าง ค่ะ แล้วเรามาติดตามมึงอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ค่ะ เฮามาเบิงสวนยางพาราที่ใส่โสมแดงอะมิโนท่านายางเนาะค่ะ ค่ะมาเบิงเกษตรกรเพิ่นกำลังกรีด กำลังสิกรีดให้เบิ่งนี่ค่ะ ท่านายางไว้ได้สองคืนค่ะ นายางเพิ่งเปิดกรีดได้ประมาณนี้เนาะค่ะ โอ้ยพุ่นนะคะไล่น้ำกลนมีดเลย นี่ค่ะเขาใส่ โสมแดงท่านายางตรงที่มันเป็นแผลค่ะ จะซอยให้นายางเฮาหุ่มเร็วกรีดง่าย เนื้อยางจะนิ่มค่ะ ค่ะเบิงเบิง ไหลสม่ำเสมอ อันนี้ท่าทิ้งไว้สองคืนค่ะ
ก่อนที่เขาบ่ท่านได้ใส่มันเป็น มันเป็นกระปูด มันปูด มันมันขึ้นบ่สม่ำเสมอกันไอ้เปลือกยางน่ะ นี่อันนี้เขาถ้ามาเบิ่งมา มันสิเป็นคือกันบ่อันนี้เขาก็เริ่มท่า อันนี้เปิดไอ้ตอมาใหม่นี่เขาก็เริ่มท่าโสมแดง ปุ๋ยก็สิบหกไร่ครับอยู่หม่องนี้ใส่ใส่ปุ๋ยลูกหนึ่ง ลูกเดียวนะครับสิบหกไร่
นี่ค่ะ
เอาไปเบิ่งต้นต่อไปนะ